สวัสดีครับผู้คนหลั่งไหลเข้ามาชมพลุเมืองพัทยานะครับขณะนี้รถติดมากเลยนะครับ โอ้ ถนนสายสองพัทยานะครับรถติดมากนะครับลงชายหาดไม่ได้ครับเขาปิดนะครับ อ่า มาชมบรรยากาศรถติดแล้วเราก็ไปชมพลุกันที่ชายหาดเลยนะครับสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวไปชมพลุที่ชายหาดกันครับ สวัสดีครับค่ำคืนนี้มาดูพลุที่พัทยานะครับผู้คนหลั่งไหลมากันมากมายนะครับ วันนี้ที่ ชายหาด พัทยา ครับ โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวไปชมพลุกันนะครับ โอ้ สวยงามมาก สวยงามมาก โอ้ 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 วู้